สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับ channel ไออีกแล้วนะคะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้นะคะไอก็จะมาทำ What on my iPad นะคะ ทุกคนค่ะก็เดี๋ยวไอจะขึ้นหน้าต่างแยกไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไอขออัดหน้าจอ iPad ก่อนนะคะ ก็เริ่มเลยนะคะ ทุกคนก็เราจะเริ่มตรงที่หน้าจอแรกของเรานะคะ ทุกคนก็คือหน้าจอแรกก็ไม่ได้คุมโทนถึงกับอะไร background ก็ไม่ได้คุมโทนถึงกับตัวไอคอนต่างๆเลยนะคะ เพราะว่าไอก็ไม่ได้เป็นคนที่คุมโทนเก่งอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะคุมโทนอะไรยังไงนะคะ ก็ถ้าปัดมาฝั่งนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ ถ้าเราปัดขวานะคะ ก็ถ้า iPad เดี๋ยวนี้ก็น่าจะเป็นแบบนี้หมดแล้วนะคะ เราสามารถแบบว่าตกแต่งได้เลยใช่ไหมแต่ว่าที่นี้นะคะไอก็จะมีคุมโทนเป็นเดือนกับเดือนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ทุกคนหน้าแรกเนี่ยก็จะมีตัวแอปพลิเคชันต่างๆ อันนี้นะคะ ก็เป็นของ Apple นะคะที่เขาให้เรามาเนาะก็จะมีนาฬิกา มีอะไรต่างๆ นานาไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะคะแล้วจะมีการตั้งค่า setting ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีกล้องมีอัลบั้มมี blah blah วันที่ปกติมีโน้ตมี App Store มีเนี่ย Apple Music มีแบบว่าSafari World ไม่ใช่นะคะ <laughs> นั่นสวนสัตว์นะคะ <laughs> ก็นี่นะคะตามนี้เลย ส่วนฝั่งนี้นะคะ ทุกคนฝั่งขวาที่มันจะมีขีดคั่นนะคะอันนี้คือส่วนข้างล่างนะคะ ก็คือส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแอปล่าสุดที่เราเข้านะคะ แล้วก็ไปหน้าจอต่อไปนะคะ ทุกคนก็คือแอปไอคอนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าไอใช้ iPad ตัวนี้ทำงานซะส่วนใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเรียนทำงานตัดต่อหรือว่าทำแบบว่าทำปกคลิปนะคะ แล้วก็แบบว่าใช้ iBit Pen ตัวนี้เดี๋ยวไอค่อยไปพูดถึงเนาะก็ขอเอาหน้าจอ home ที่ 2 นี้ก่อนนะคะ ก็จะบอกว่าบางแอปเนี่ยไอไม่ค่อยได้ใช้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นแบบตัวแบบให้ดาวน์โหลดอีกรอบนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้คือ Apple มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะถ้าแบบว่าใครใช้อยู่ก็น่าจะเป็นนะคะ ถ้าไม่ได้เข้าแอปไม่ได้ใช้แอปนั้นบ่อยๆมันก็จะขึ้นเป็นเนี่ยอย่างแอปนี้อย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นข้างล่างเป็นเหมือนให้เราดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็หน้าแรกเนี่ยมีเยอะมากมี Google Translate มี Photomath นะคะทุกคนแล้วก็มีแบบว่าแอปต่างๆแล้วก็มีแอปเครื่องปริ้นมีแบบว่าแอปฟอนต์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีแบบเว็บไซต์อะไรไม่รู้นะคะ เป็นแอปที่ไอใช้เกี่ยวกับเรียนพวกแบบว่าแบบไปดูเกี่ยวกับงานกราฟิกงานอะไรพวกนี้ก็จะเป็นแอปแบบว่าอันนี้กับตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็อยากจะบอกว่าคือ แล้วก็จะมีแอปนี้นะคะ ทุกคนแบบแปลกมากเป็นแอปที่เป็นแอปประจำเดือนนะทุกคนการนับแบบว่ารอบเดือนคือแอปนี้เขาจะมีทุกอย่างให้เลยว่าสมมุติว่าเดือนนี้เรารอบเดือนมาวันที่1เราก็บันทึกได้เลยว่าประจำเดือนเรามากี่วันในรอบเดือนนี้ แล้วมันก็จะคำนวณให้เองนะคะว่าอีกกี่วันจะตกไข่อีกกี่วันจะอีกแบบประมาณคาดการณ์ว่าอีกกี่วันเนี่ยประจำเดือนจะมาอีกอะไรเงี้ยก็คือแอปนี้ก็เหมาะสำหรับสาวๆนะคะ เป็นแบบว่าผู้หญิงผู้หญิงอย่างเราๆนะคะ ก็ถ้าใครนะคะอยากไปดาวน์โหลดก็แอปนี้เลยนะคะ แนะนำนะคะ แบบนับรอบเดือนนะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นแอปแป้นพิมพ์อะไรไม่รู้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปริ้นหมีนะคะ เป็นแอปเครื่องปริ้นที่ไอใช้แบบว่าขายของนะคะทุกคนแม่ค้าออนไลน์อย่างเราก็ต้องมีแอปเครื่องปริ้นนะคะ แล้วก็จะมี แอป แฟลชนะคะ เพราะว่าไอก็ใช้ขนส่งแฟลชส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็จะมี Teams นะคะ ตัวนี้เนี่ยไอใช้เรียนนะคะ แล้วก็ Anywhere เนี่ยตอนนี้ไอไม่ได้เรียนแล้วนะคะ คือ2-3 ปีที่ผ่านมานี้ไอใช้เรียนคณิตกับวิทย์นะคะ เป็นติวข้อสอบติวสอบอะไรเงี้ย แบบของเตรียมอุดมมหิดลอะไรเงี้ยต่อก็ไม่ได้ไปสอบที่เตรียมอุดมมหิดลทุกคน get ปะเออแล้วก็จะมีแอป Zoom นะคะ แล้วก็จะมี Good Note Good Note เนี่ยไออ่ะจะใช้บ่อยมากใช้เยอะที่สุดในบรรดาแอปที่แบบว่าพวกการเขียนโน้ตการเรียนทุกคนจะเห็นได้ว่าเห็นไหมว่างานไออะเยอะมากในแอป Good Note คืออันนี้คืองานทั้งหมดนะคะ เออก็จะประมาณนี้นะคะคร่าวๆแล้วก็คือแอปพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วอันนี้ก็จะเป็นแอปเครื่องปริ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอไปหน้าถัดไปเลยนะคะ ทุกคนหน้าถัดไปเนี่ยก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นพวกโซเชียลต่างๆนะคะ หน้าแรกของโซเชียลเนี่ยก็จะมีไอคอนหมาเพราะว่าไอตั้งเป็นแบบรูปสัตว์หมดเลยนะคะ แบบว่าพวกไอคอนตรงนี้นะคะ ก็จะมี Instagram อะไรต่างๆนานา InstaSave อะไรก็ไม่รู้นะคะเต็มไปหมดแต่ว่าแอปที่ไม่ได้ใช้มันก็จะขึ้นตัว reload หมดเลยนะทุกคน ก็จะมี IG เนาะที่ใช้บ่อยมี Line นะคะ อะไรตั้ง20,000กว่านะคะยังไม่ได้ดองนะคะ ทุกคนไม่ได้ดองแชทใด ๆนะคะ ก็จะมีแบบว่า Official Account ก็คือไอขายของก็คือต้องมีแอปเขียวๆแอปนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ My Shop เนี่ยไอไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัวนี้ซะมากกว่า แล้วก็ Discord เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้คุยกับเพื่อนเลยนะคะ ทุกคน ก็ตั้งแต่ปิดเทอมมาก็คือไม่ได้คุยกับเพื่อนๆเลย ก็จะใช้ Line Instagram มากกว่านะคะทุกคน ต่อไปนะคะก็เป็น Twitter นะคะ Twitter เนี่ยก็คือใช้ทุกวันนะคะ อ่านข่าวตามทุกๆวันอยู่แล้วเป็นประจำนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็น Facebook นะคะ ก็ไปส่งคำขอเป็นเพื่อนได้นะคะ ทุกคนใน Facebook ไอนะคะ ก็ถ้าวันไหนว่างๆก็จะรับนะคะ แล้วก็ต่อไปก็ Message เนาะแล้วก็ คืออันเนี้ยเป็นเวยป๋อจริงๆอะเวยป๋อตัวเนี้ยไออะใน iPad อะเข้าได้นะ แต่ว่าไออะคือช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าเลยก็ใช้ใน iPad นะคะทุกคน ซึ่งเวยป๋อเนี่ยบอกก่อนว่าถ้าใครเคยใช้อะจะบอกว่าถ้าแบบเราสมัครไปแล้วอะถ้าเราลบทิ้งแล้วเข้าอีกรอบหนึ่งอะมันจะสมัครยากมากๆนะคะ นี่คือปัญหาของเวยปอนะคะ ทุกคนก็คือเป็นอะไรที่แบบว่า ค่อนข้างที่จะ <laughs> login ยากนิดนึงนะคะ <laughs> ถ้าใครเข้าแล้วก็ต้องเข้าให้บ่อยๆนะทุกคนระวังน้องจะเป็นแบบไอแล้วก็จะมีปัญหาเพราะว่าไอเคยสมัครมา2ครั้งแล้วกว่าจะทำได้ทุกคนเวยปอมันเป็นอะไรที่แบบยากมากๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็น ลิงก์ bio อันนี้ก็คือไอใช้เป็นลิงก์หน้า bio ของ IG นะคะ ก็คือ IG ขายของ i s a _shop นะคะทุกคน ก็จะใช้แบบว่าเวลาลูกค้าสั่งของใช่ไหมก็จะมีลิงก์เนี่ย กดปุ๊บก็สามารถเลือกได้เลยว่าลูกค้าสะดวกช่องทางไหนในการสั่งซื้อสินค้านะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่นะคะ แบบว่าแอปพวกนี้ก็จะเอาไว้ดูหนังดูซีรีส์ดูอะไรต่างๆนะคะ ก็อันแรกเลยนะคะ V Live นะคะ ก็จะดูศิลปินต่างๆ เวลาเขามีรายการอะไร เวลาไลฟ์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็แอปนี้ก็จะเป็นดูอนิเมะนะคะ แต่ว่ายังไม่เคยได้ดูเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแอป TikTok นะคะ มีทั้ง TikTok ไทยแล้วก็ TikTok จีนเลยนะคะ อันนี้ตอนที่โหลดมาเนี่ยไอ้อะเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยน App Store เป็นแบบประเทศจีนแล้วก็ไปโหลดมานะคะ เพราะว่าจะได้แบบไปส่งของจีนนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ AIS Play ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมี Netflix นะคะ Disney นะคะ YouTube 2ID อะไรเมงกูทีวีอะไรไม่รู้เป็นแบบว่ารายการจีนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมี VIU นะคะ แล้วก็มี iQIYI นะคะ แล้วก็จะมี WeTV นะคะ แล้วก็จะแบบส่วนใหญ่อะก็จะเป็นของจีนเยอะซะส่วนใหญ่นะคะ ส่วนต่อไปนะคะ เกมที่เล่นอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าเล่นอยู่ตอนนี้จริงๆ ก็จะเป็น Genshin นะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ เออเล่นแบบเล่นจริง ๆนะคะ แต่ว่าพูดถึงว่า แบบถ้าเป็นเกมใน iPad อะตอนนี้ไอลบ Genshin ออกแล้วไปเล่นในตัว iPhone 11 เอานะคะทุกคน เพราะว่า iPad เนี่ยเครื่องมันก็ค่อนข้างที่จะเต็มแล้ว iPad ของไอตัวนี้นะคะ เครื่องจุที่ 256 นะคะ ก็ตอนนี้ใช้ไป 250 แล้ว ต้องเคลียร์เครื่องแล้วนะคะทุกคน เออ ก็เกมใน iPad ก็มีไม่เยอะนะคะ คือตอนนี้ไม่ได้เล่นเลย ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันขึ้นตัวโหลดหมดนะคะ จะมีก็แต่ Minecraft แล้วก็ Roblox นะคะทุกคนค่ะ ก็ขออนุญาตไปอันต่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดแบบว่าแต่งรูปแต่งทำงาน Canva อะไรก็ไม่รู้นะคะ ว่ากันไปนะคะ เยอะมาก CapCut นี่ก็ใช้ตัดต่อคลิปทุกๆคลิปของไอเลย ก็คือจะใช้เป็น CapCut นะคะ แล้วก็ตัวอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวนี้นะทุกคนแอปนี้ไอแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครนะคะอยากตัด background นะคะ แนะนำแอปตัวนี้นะคะ ไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ ตัวนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ตัวนี้ Camera Reload นี้ก็คือเป็น แอปที่ไอใช้ดาวน์โหลดรูปจากกล้องฟูจินะคะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะคะ Lightroom นะคะ ก็เอาไว้ใช้แต่งรูปนะคะ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แล้วก็จะมี InShot ที่ใช้ แล้วก็มี Phonto ใช่ไหมใช่ นี่ก็จะเป็นแอปที่ไอใช้ เกี่ยวกับการเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็มีแอปนี้ไว้นะคะ ก็อันนี้ก็ใช้ทำงานแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้ว ก็มีแค่นี้นะคะทุกคนมีประมาณนี้เลย แล้วก็ขออนุญาตไปต่อไปนะคะ คืออันนี้ก็จะเป็น <laughs> แอปเกี่ยวกับเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนตอนนี้ก็คือทุกอันเนี่ยเกือบเป็น reload หมดแล้วนะคะ ทุกคนก็กลายเป็นว่าไม่ค่อยได้เข้ามันก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนไม่ได้เข้ามาประมาณเป็นเดือนแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแอปเกาหลีหมดเลย ซึ่งไม่ได้เข้าเลยก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเพลงนะคะ ตอนนี้ก็ใช้ Spotify นะคะ ทุกคนซะส่วนใหญ่จะเห็นได้ว่าอะไรซาวๆอะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ที่ทุกคนเห็นหน้าจอเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพวกคุมโทนนะคะ แอปคุมโทนไอก็มีแค่นี้ทุกคนมี Photo Widget นะคะ มี Photo อะไรไม่รู้นะคะ ชื่อมันขาดหายไปนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่า widget อะไรอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน แล้วก็จะมี color widget นะคะ คือหลายอันมากๆ แต่ที่ไอใช้ก็มีประมาณ 2-3 อันนะคะ ไม่เยอะมาก เพราะว่าไอก็ใช้แอปคุมโทนพวกนี้ไม่ค่อยเป็น แล้วก็ซะส่วนใหญ่มันจะต้องเสียเงินนะคะ ถ้าอันที่เราชอบเนี้ยมันจะต้องแบบจ่ายตังค์อะไรเงี้ยไอก็เลยแบบโอเค งั้นเราใช้ที่แบบโอเคเรารับได้เราใช้แค่นี้พออะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแอปอ่านการ์ตูนต่างๆนะคะ ก็จะมีจอระดาวีคอมิกอะไรก็ไม่รู้นะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็มีลิตอะไรนะคะ แล้วก็มีอะไรคอมิโคมีแบบว่า fic ต่างๆ แต่จริงๆแล้วไอไม่ค่อยเข้าเลย ส่วนใหญ่ก็จะอ่านเว็บตูนจอยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เข้า คือไอไม่ได้อ่านจอยมาประมาณ 1 ปีแล้วทุกคน ตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วอะขึ้นม.4 มาก็คือไม่ได้อ่านม.3 ก็ไม่ค่อยได้อ่านแหละทุกคน จริง ๆ ก็น่าจะแบบเป็นปีๆแล้วอะปีกว่าว่างี้ดีกว่า ก็ไม่ค่อยได้เข้านะคะธันวาลัยก็ไม่เข้าดิดีก็ไม่ได้ใช้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ แอปวาดรูปที่ไอซ์ใช้นะคะ ทุกคน ก็จะมีอยู่ 3 แอปนี้เลยนะคะ ที่แบบว่าใช้ทำต่างๆ นานาเยอะมากมายแอปนี้เนี่ยจะเอาไว้แบบว่าเล่นๆไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ทุกคนแบบว่าเขียนเล่นอะเพราะว่าไอชอบหัวปากกาเขาดีนะคะ หัวปากกาเขาแบบน่ารักดีอะไรเงี้ยก็แบบว่าเสียเงินนะคะ แอปนี้ก็คือประมาณ 89มั้งทุกคนถ้าไอจำไม่ผิดนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Procreate นะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีในนามแบบว่าถ้าใครแบบว่ามี iPad เนี้ยก็ต้องแบบซื้อแอปนี้นะคะ อันนี้ไอซื้อแบบแอปจาก App Store เลยนะคะ ไม่ได้ซื้อจากแอปใน IG ส่วนใหญ่ไอก็จะซื้อเสียเงินแบบซื้อแอปจริงเลยไปเลยนะคะ แบบว่าไม่อยากใช้ account คนอื่นก็คือแบบอยากใช้เป็น account ตัวเองอะก็เลยแบบใช้แบบนี้ไปเลยนะคะ ก็คืองานก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่าไอเนี่ยเพิ่งได้ iPad ตัวนี้มาเมื่อปีที่แล้วตอนขึ้นกำลังจะขึ้นม.4 อะทุกคนเออไอเพิ่งได้ iPad Air ตัวนี้มานะคะ เพิ่งจะขึ้นแบบว่าตอนม.4 นี้เองนะคะ ก็ใช้มาได้แค่ 1 ปีนะคะ ก็ถือว่าอึดนะคะ แบตยังไม่เสื่อมนะคะ ก็สามารถยังใช้ได้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ibisPaint ตัวนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ไอจะใช้เนี่ยทำแบบว่าวาดแล้วก็ทำตกแต่งแบบว่าสินค้าอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ รูปก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ เพราะว่าไอไม่ค่อยได้ใช้แอปพวกนี้วาดรูปเท่าไหร่นะคะ ถ้าใช้ก็น้อยมากๆนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ทำงานซะมากกว่าเลยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะคะ มันเป็นเกมนะคะ ทุกคนเกมแบบคำศัพท์อะไรเงี้ย เอาไว้ทบทวนคำศัพท์เฉยๆนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Pinterest นะคะทุกคน แล้วก็มี True Money มี Kakao แต่ว่าไม่ได้ใช้เลยนะคะ แล้วก็จะมี Shopee ใช้บ่อยมากนะคะ แบบใช้จริงๆนะทุกคนดูการแจ้งเตือนเยอะมาก แล้วก็จะมีช่อง 3 นะคะ ตอนนี้ก็แบบอยากดูหนังแบบละครช่อง 3 แต่ก็ไม่ได้ดูนะคะ ก็ใช้แต่ Netflix ซะส่วนใหญ่เหมือนเดิม แล้วก็ต่อไปอันนี้เป็นแอปแบบว่าปฏิทินก็ไม่ได้ใช้นะคะ จนมันขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นหน้าสุดท้ายนะคะ มันก็จะเป็นการจัดหมวดหมู่นะคะของรุ่นแบบว่าที่อัปเดตเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้หมดแล้วเนาะแบบว่าจัดหมวดหมู่ให้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน iPad ไอก็ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าสุดท้ายนี้นะคะ ทุกคนไอแนะนำนะคะ มีอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักหรือยังมันก็คือเป็นเว็บที่แบบสามารถดาวน์โหลดรูปมาเป็น background ได้ อย่าง background ที่ไอใช้ตอนนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไอจะให้ดูนะ อย่าง background ที่ไอใช้ตอนนี้ชัดๆเลยนะคะ ก็คือมาจากเว็บนี้เลยนะคะ ทุกคน Gafforio นะคะทุกคนค่ะ Gafforio นะคะทุกคน คือมันเป็นแอปแบบไม่ใช่แอป <laughs> มันเป็นเว็บที่ทุกคนสามารถลองไปดูได้นะ มันเป็นเว็บที่แบบว่าน่าจะเป็นของคนเกาหลีนะคะ เขาทำแบบว่ารูปภาพแบบต่างๆ เยอะมาก มีเยอะมากๆ ทุกคนสามารถไปหาได้ มีหมวดหมู่ wallpaper เยอะมากๆ แล้วแต่ว่าทุกคนอะสนใจด้านแบบว่าสนใจ wallpaper แบบไหน คือมันมีเยอะจริง ๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของคนเกาหลีเขานะคะ ก็แบบอย่างในคอมพวกโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยก็สามารถใช้เว็บนี้ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ใน iPad อะรูปมันจะซูมนิดนึงเวลาเราใช้นะคะ รู้สึกว่าแบบถ้าใช้ในพวกแบบว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กอะภาพมันจะสวยกว่านะคะ แต่ถ้าเราใช้ใน iPad อะมันจะเป็นภาพแบบซูมกว่าหน่อยๆ ทุกคนจะเห็นไหมว่าถ้าเราตั้งเป็นแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวไอจะให้ดูภาพจริงนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะ เนี่ยภาพจริงที่เราดาวน์โหลดมามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน แต่พอเรามาใช้อะภาพมันจะซูมเห็นไหม ภาพมันจะซูมแบบนี้เลยอะ นี่นะคะ รูปที่ไอซ์ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ จริงๆ ภาพจริงมันเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอเรามาใช้จริง ๆ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ถ้าเราเอาแนวนอนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันก็ได้ประมาณนี้แต่มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะคะ มันจะสวยมากนะคะ ไอแนะนำเลยเว็บนี้นะคะ ทุกคนดาวน์โหลดรูปฟรีนะคะ ทุกคนแต่ว่าก็ระวังในการใช้รูปด้วยนะคะ อันนี้ไอก็แบบว่าได้มาเนี่ยได้เว็บนี้มานะคะ ได้มาจากแบบว่าคนที่เขาแบบว่าไอดูใน YouTube นี่แหละ มันมีช่องนึงอะที่เขาเข้าเว็บนี้แล้วเขาดาวน์โหลดวอลเปเปอร์มา เขาแบบว่าทำคลิปเกี่ยวกับคุมโทน iPad อะไรเงี้ยยังไงอะไรเงี้ยแบบว่าคุมโทน iPad ง่ายๆโดยอะไรอะไรมีแอปแนะนำนู่นนี่นั่น แล้วก็คือไอเห็นเขาเข้าเว็บนี้มาไอก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจจังเลยไอก็เลยแบบลองเข้ามานะคะ คือมันเป็นเว็บที่ดีแล้วก็สวยมากๆนะคะ ทุกคน เอาไปใช้ให้ถูกวิธีด้วยนะคะ อย่านำไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ ทุกคน อันนี้ไอก็แบบว่าดาวน์โหลดมาใช้เป็น wallpaper เฉยๆนะคะ แบบว่าไม่ได้เอาไปทำอะไรนะคะ ทุกคนค่ะ ก็นี่เลยนะคะ ก็มีหลายคนมากๆที่ทำออกมา แล้วก็มีรูปเยอะมากๆ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ What on my iPad ของไอก็มีแค่นี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคะ ถ้าใช้หลักๆก็ส่วนใหญ่ก็จะดูแบบพวก YouTube Netflix ซะมากกว่า ถ้าช่วงนี้ปิดเทอม แต่ถ้าแอปที่ใช้เรียนจริงๆนะคะ ก็จะมี Procreate มีเนี่ย Good Note แล้วก็มี Teams ใช่ไหม เพราะว่าแบบที่ผ่านมาก็เรียนออนไลน์ก็มีแค่นี้นะคะ ที่ได้ใช้นะคะ แล้วก็ใช้จริงๆนะคะ ที่จดก็จะเป็น Good Note ที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะ ก็รูปภาพไอซ์เนี่ยมีค่อนข้างเยอะเลย 21,000 กว่านะคะ ก็ไม่ได้เคลียร์เลย มีทั้งงาน มีทั้งทุกอย่างนะคะ ที่ไอซ์ใช้ทำงานทุกอย่างมีอยู่ในนี้หมด ถ้า iPad เครื่องนี้หายก็คือ นั่นแหละค่ะทุกคน <laughs> ก็คืองานเข้านะคะ ก็วันนี้นะคะสำหรับวันนี้ไอก็ขอตัวก่อนนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของไอนะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม กดไลค์ กด sub ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ